มาแล้วจ้า วันนี้แนะนำอีกรุ่นนะคะ เป็นงานทรงลุงนะคะ รุ่นนี้เรียกทรงลุงนะคะกำลังฮิตเลย มีสองสี ก็คือสีชากับสีดำนะคะ อ่า เป็นกระบอกกลางแต่งกระดุมตรง เป็นผ้าไมโครไม่ยืดนะคะ สวยงามมากๆ และทรงดีดีมากๆเลยถ่ายให้ดูกันใกล้ๆเนื้อผ้าเนาะ ดูนี่ค่ะ สุดปังเลย ใครที่ตามหาอยู่ใส่เที่ยวได้อย่างเท่ แล้วก็ใส่ทำงานได้เลย ราคาโปรโมชั่นอยู่นะคะ สองตัวส่งฟรีนะคะ ร้านเราขายไม่แพงและถ่ายงานจริงเลยนะคะ อานางแบบถ่ายจากงานจริงเลยดูจากใต้คลิปนี้เลยนะคะ รูปนางแบบ ฝากไว้นะคะ มีไซส์ S M L เอ็กซ์ แอล ค่ะ